สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆ คน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า มื้อนี้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆ เบิ่งกระถางที่ว่าสุปลูกบวบจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็หญ้าก็ได้มาขึ้นแข่งกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นต้นใหญ่ ต้นไม้ที่อยู่ริมรั้วเนี่ย ตรงนี้เนาะจ้ะ เนี่ย แล้วบวบเพิ่นก็ได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ เพิ่นใหญ่ขึ้นมาอยู่ พู้น ข้างพู้นก็แม่น มีจ้ะเพื่อนๆ ก็เป็นการปลูกผักแบบเฮาบ่ต้องใส่ค้างเนาะจ้ะเนาะ ก็อาศัยริมรั้วของเฮาเนี่ยจะเป็นค้างให้บวบจ้ะ ใช้ประโยชน์พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีบวบอยู่อีกหน่วยหนึ่งอยู่ หน่วยน้อยๆ นี่จ้ะ กินได้อยู่จ้ะเนี่ย กินได้ ขนาดนี้ก็กินได้จ้ะ เนี่ย ข้างในนั่นก็มี เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ ย่างอ้อมไปเบิ่งข้างพุ้นเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เป็นการใช้ประโยชน์รั้วบ้านนี่จ้ะ ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเอาผักไม้เลื้อยของเฮานี่เนาะ มาปลูก เนี่ย สุก็ใส่เอากระถางเนี่ยปลูกบวบ แล้วก็ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นมาตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดค้างให้เพิ่นอีก ก็อาศัยริมรั้วเนี่ยจ้ะ เป็นค้างให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นการใช้สอยพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ โอ้ บวบหน่วยนี้เป็นตาฮักบ่จ้ะเพื่อนๆ หน่วยน้อยๆ นี่เบิ่งนะ นี่จ้ะ ลวกกับแจ่วแซ่บเด้เนี่ย กินกับตำบักหุ่ง เอาไปแกงก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ หน่วยเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ดอก เพราะว่าเพิ่น นี่จ้ะ กระถางเพิ่นเบิ่งนะ หญ้าขึ้นแข่งกับเพิ่น บ่ค่อยได้ดูแลปานใดจ้ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเฮาข้ามรั้วไปเบิ่งทางพุ้น เนี่ย ตรงนี้ก็มีจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละก็เป็นการใช้สอยรั้วบ้านเนี่ยจ้ะ ให้เป็นรั้ว ให้เป็นค้างให้ผักเนาะ นี่จ้ะ แล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งฝั่งพุ้นจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะพาย่างขึ้นไป จะเป็นข้างบ้านจ้ะ ข้างบ้านย่า เป็นรั้วบ้านย่า รั้วเหล็กจ้ะเพื่อนๆ เป็นรั้วเหล็กนี่เนาะ นี่จ้ะ ตรงนั้นก็แม่น ตรงนั้นก็แม่นปลูกผักไม้เลื้อยก็ปลูกได้ เบิ่งนะ ขนาดหญ้าเพิ่นยังขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆ มา นะ เป็นหลายหน่วยอยู่ ขนาดปลูกแบบบ่ได้อันนี้ให้เพิ่นปานใด บ่ค่อยได้อันนี้สนใจเพิ่นปานใดจ้ะ เพราะว่าเพิ่นในกระถางเนาะ คันเฮาบ่ให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ผักก็บ่ใหญ่แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ มีหลายหน่วยอยู่จ้ะ นี่หน่วยหนึ่ง เพิ่นเป็นหน่วยให้สุอยู่ เนี่ย เดี๋ยวสุจะถ่าย นี่จ้ะ เป็นบวบริมรั้วบ่จ้า ถ้าเอิ้นเนาะ เป็นบวบริมรั้ว ที่ว่าเฮาบ่ต้องเฮ็ดค้างให้เพิ่น ปลูกแบบง่ายๆ จ้ะ ปลูกแบบใช้สอยสถานที่ของเฮาให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่แต่ เนี่ย ก็เป็นต้นไม้ที่ว่าเพิ่นมาเกิดแทรกกับปูนจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนะ เนี่ย เพิ่นสงสัยกาคาบมาแล้วเพิ่นก็เกิด เกิดขึ้นมาแม่ก็เลยปล่อยให้เพิ่นเป็นนั่น อิหยังก็ เป็นไม้ประดับในฮั้วเลย เห็นบ่เพื่อนๆ เพิ่นแข็งแรงเด้ เพิ่นแข็งกับไอ้เนี่ย กับเหล็กตรงนี้ เหล็กกั้นนี่จ้ะเพื่อนๆ คันบ่ตัดออกนี่ก็ เนี่ย เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นเป็นดอกอิหยังดอกจ้า เห็นเพิ่นเป็นใบ ถึงเวลาเพิ่นเป็นใบ เพิ่นก็เป็นใบขึ้นมา เนี่ย ใบเพิ่นเนี่ย ไม้ประดับของแม่เด้อจ้ะนี่ นี่แหละ สุก็เลยว่าใช้สอยต้นนี้นำ แล้วก็ใช้ฮั้วของแม่นี่ให้เป็นประโยชน์พร้อม ด้วยการเอาบวบปลูกในกระถางนี่จะมาปลูกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ กินได้ ขนาดนี้กินได้เลยจ้ะเพื่อนๆ ลวกกินกับแจ่ว แซ่บจ้ะ นี่เนาะ ในดอกเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เป็นดอก เนี่ย เพิ่นอยู่ในระดับที่สุยืนได้นี่ นี่จะเป็นดอกของเพิ่นนะ มีแมงอยู่เห็นบ่ นี่จ้ะ ขึ้นแข่งกับหญ้าอย่างอื่นนำเพื่อนๆ เบิ่งนะ นี่เนาะ นี่จ้ะ บวบที่เห็นปลูกไว้ริมรั้วนี่จ้ะ ริมรั้วข้างบ้านย่าจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นพูน เห็นบ่ อีกหน่วยหนึ่งจ้ะ นี่ หน่วยนี้ก็มี กำลังย่อยกำลังงามเนี่ยนะ กินได้เลยจ้ะเพื่อนๆ กินได้ เก็บไปกินได้เลยนี่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยนี้จะอยู่ข้างนอกจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มา อิหยังก็เบิ่งบวบที่ว่าเฮาปลูกแบบบ่ต้องเฮ็ดค้างให้เพิ่น ด้วยการเอาริมรั้วของเฮาเนี่ยจ้ะ เอารั้วบ้านของเฮาเนี่ย เป็นค้างให้บวบจ้ะ ง่ายๆ ใช้ประโยชน์ใช้สอยในพื้นที่บ้านของเฮาให้เป็นประโยชน์กับไม้เลื่อยจ้ะเพื่อนๆ เอารั้วบ้านเป็นค้างให้บวบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ใช้สอยประโยชน์นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เนาะ มาแนะนำว่าปลูกไม้เลื่อย ก็บางครั้งก็บ่ต้องว่าต้อง ถ้าเฮามีพื้นที่ของเฮา มีรั้วที่ว่าเป็น เฮาบ่ได้ใช้สอย เฮาก็มาใช้ประโยชน์ด้วยการเฮ็ดเป็นค้างให้ไม้เลื่อยของเฮา พืชผักไม้เลื่อยของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ให้เป็นประโยชน์จ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เพื่อนๆ มารับชมคลิป ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่มารับชมคลิปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ